โอ้น้ำไหลแห้งขนาเลยสายเคโบลิลอะก็ครึ่งะนะบ่อยเฮือนี่นี่ตรงนั้นเฮือสงสัยไปประเทศจีนน้ำไหลแห้งขนาดเลยหรับนี่ปรกตูนี่เขาชะล่ได้เวลาจะจะออก แล้วอยงอไปใช้เรือเขาเดี๋ยวนี้เขาปิดไว้ระยะคนโตน้ำเพื่อประเทศไทยเน่ะมารอท่าลูกค้าข้ามไปฝั่งไทยเมืองเชียงคานบทดแนี่นะเมืองอย่างเชียงแสนอำเภอเชียงแสนทั้งหน่า จังหวัดเชียงรายแถวนั้นเมืองอนาพมาไทยนยักไทยอยู่ตัวน,นั้นละ่ะพระมาเดียย่ไโ,<อ>โอ้พระมาอยู่ทางโพลวาวพิดขอโทษเดอ้อพระมาอยู่ัางนั้นเองตัวน,นี้ยังเป็นประเทศไทยอยู่ พ่อฟัง <mel> อ, nah. อ like ้าอยู่ต้องพูดเหรสามเรียมทองคำน่ะกายเฮหญ่ไปอีกเฮยหญ่จ้ดอยู่ใหน่ะโอ้พระเจ้าใไ่โอ้พระเจ้านะจู้จอมผู้ข่าวๆรือบอกโอ้เน่นบอกโอ้น้ำไหลแหกได้เลยน่ะ ตึกอันนี้ก็เขาสร้างมาตรฐานขนาดเลยคนไทยคนลาวข้ามไปข้ามมาแถวนี้นะเชียงเงินค่าข้ามแพงบอกะขา้ามหร้อย100บาท้100าทขา้ามค่าดาม่บอกค่ขาข้ามตัวนี้เท่าไรก็ร้อยบาทบาาเท่ากันถ้าถ้าด้านชาวก,กุพุธ ตัวนี้บ่แม่นโอ้คุณด่าท้าก่นเป็นตัวพูดเลยแม่บอโอ้โอโอลมพัดเย็นขนาดเลยแต่น่น,นะเอาสีย่างอ๋อทางนั้นไปเดี๋ยวนะ่ะรือชีย่างขึ้นทางนี้บ่ค่อยไปพูดโอเคไปพบกันยุติชลชุด ทางขึ้นจากท่าเรือเพื่อนญ่เพือนของชาวประมง อ่านว่าสามเลี่ยมคำภาษาลาวภาษาไทยก็สามเลี่ยมทองคำแถวิดเดินสนามที่ที่ลูกค้าเขาขึ้นมาจากประเทศไทย ตึก๊กนี่แม่ตึกด้านบ่ปนนบเป็นด้านเนขา<อ>กวดกวดคนข้าเมืองบ่อันนี้เป็นเวทีเขาประกวดอนนางงามนางเงือมเป็อย่าง,งไรโอเ้เป็นคือแบบสนามบาสสนามกีฬา,าตัวนี้เขาเอา็นดอนเชา้าคำว่าซื้อดอนเช้ามันมาจากไทยเป็นอย่าง ข้นกึไม่มีดอดที่เศร้าเนี่ยมุ่งอกนี่นะโอ้ริวนมีเศร้าอนะที่นี่เป็นดอเศร้าโอ้เศร้าดอตัวนี้ร้านคนเล่าบ่เขาขายล้านคนเล่าขายบ่โอเคเขาไปเลาะเบิ้ง บอนเขาค้าขายเนี่ยคนลาวคนจีนอยู่เมืองดอนซาวอยู่เกาะดอนเซาเมืองต้นพึ่ง ขายยังไอ้ไโ่ยอุลีโอ้อยามอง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 โอ้สังกะราช,าชข่องขายเยอะแยะเลย สบายดีนี่ฮะสบายดีย่ามองพม่าบ่อย่ามองเห็นอยังล่ะอย่ามองพม่าพม่ามาแล้วเจ็บนั่นเจ็บปวดโอ้ดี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 คอบใจขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆเนาะอันซึงเท่าไหร่อันหนึ่งห้าสิบบาทห้าสิบบาทเขาบอกมีเงินบาทได้หรอลุงกี๊เดอซอาห้าพันกี๊ซ่าห้าพันกี๊โอ้ไปแรกก่อนจะซื้อให้ไปแรกก่อนไปหาเลาะก่อนเด้อ โอเคขอบใจโอ้เป okay, ็นยามองเดี huh. ๋ยวกับมาเนหม่องเอาไปทาไปดมทาแล้วคาคอ้วยละเขาให้นางตึกอะไนะป้องเยี่ยมสามเหลี่ยมคำ โอ้ดอนซาอันนี้ตึกเขาเหดหนังแสดงแสดงการแสดงโชว์สินค้าโอนางงามดเดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตึกนี้ก่อน thank you เทนที่เมืองต้นเพิ่งสามเหลี่ยมทองคำประเทศลาวแม่นาอยู่อยตอนนี้เอาอยู่เขาเรียกดอนเศร้าบอนเอาอยู่ปัจจุบันนี้นะ ถ้าเรือที่เขาลงไปแล้วข,ขึ้นมาถ้าเรือมาจากประเทศไทยตัวนี้คือกันน้ำของนี่นะโอ้แดดฮอนหลฮอน้อนฮอนเอารถเข้ามาจอดนี้ได้ทางในน่ะ สถานที่จอลลดรถเพื่นบอกว่าเข้าไปเบื้องบนเพื่นนาาแสดงสินค้ากวดนางงามทุกอย่างเป็นเมืองนาเป็นคล้ายๆนาสเตเดียม ชมการแสดงทั่วไปคนเข้าเป็นร้อยเพื่ไนดะ้นี่ยบ่แม่นน้อยๆเด้นะโอ้ ตึกตัวนี้ใชมเปญบอดเขาลินกีลาลินอย่างคนมาชมก็งามชุดงามเขาคิดเขาทำความร้วลายรอ้ป่างามหลายแล้วคนมาชมกั็อยู่ทางนี้เป็นร้อยตั้งเวลาลายกว่าร้อยตั้งออมออมไปเลย นาวไปเลยหลังค่าเป็นลังค่ากังผลกังแดกเดี๋ยวไปวทางนั้นก็นะท่ายกับย้อนหลังที่นี่แม่เมืองต้นเพิ่ง สามเลี่ยมทองคําประเทศลาวบอนเราอยู่ปัจจุบันแม่นดอนเ้าเขาเรียกดอนเ้านั่นกองสงสัยกองท่ายเอาอะนะอันนั้นทางพื้นหลังคาเป็นเป็นโมเป็นเป็นโดมเลย ตัวนี้ก็เป็นโดมเปลว่าโดมเครื่องโดมบอนแสดงตัวนี้นะบอนคนนั่งเลยนะเป็นโดมอ้อมไปเลยคนเข้ามาเป็นร้อยเพ็่ละร้อยกว่าสองร้อยบุหูละบรน้ับึงต่างมัน